สิ่ง transform ความรักคุณให้เปลี่ยนแปลงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เห็นเห็นก็คือการสื่อสาร การสื่อสารจะใช้เทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะบอกรักกัน ไปไหนมาไหน แจ้งข่าวสารกันผ่านเทคโนโลยี วิดีโอคอลคุยกัน ไปมาหาสู่น้อยลงนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะวิดีโอคอลคุยกันแล้ว อยู่ไกลขนาดไหนก็เหมือนอยู่ใกล้กัน ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ความรักก็เช่นกันค่ะ ความรักจะเน้นเรื่องความสุขมากกว่า เน้นวัตถุ ทุกอย่างจะเปลี่ยนจากเคยสร้างฐานะหรือมีวัตถุเยอะๆ มีบ้านหลังใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายเยอะแยะมากมาย ก็เปลี่ยนมาอยู่เป็นอยู่คอนโดเล็กๆ แค่นี้ก็มีความสุขล้นเหลือค่ะ จากมีรถคันใหญ่ๆ ก็จะไม่มีรถเลย บาง บาง บางท่านก็จะไม่มีรถเลย คู่รักบางคู่ก็จะไม่มีค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาระต้องที่จอดหลายเรื่องตามมาเมื่อ เมื่อเราสร้างวัตถุมันก็ต้องมีการดูแล ความรักก็จะเปลี่ยนไป คู่รักเขาก็จะอยู่กันห้องแคบๆ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่ ขออย่างเดียว ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ และการประกอบอาชีพทุกวันนี้ก็ใช้ออนไลน์กันหมดแล้ว ขายของออนไลน์ ติดต่อกันได้ทั่วโลก ซึ่งมีความสะดวกสบายมากขึ้น ก็กลับมาดูแลตัวเองให้สุขภาพดี สุขภาพจิตดี กันมากขึ้นค่ะ ยุคนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง มาเจอกันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเจอกันสถานที่ที่หรูหราอะไรมากมายแล้วนะคะ ส่งสัญญาณได้หลายช่องทาง ทำให้เรามีความสุขเหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องไปหากันทุกวัน แต่ได้คุยกันเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขสนุกกับคนรัก แล้วก็ได้เจอคนที่รักแท้ มีความ เจริญรุ่งเรืองเรื่องความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ดอกเตอร์ดาร์ลิ้งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ ดอกเตอร์ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ